มีไข่ใบเดียวค่ะคุณหมอตั้งแต่กำเนิดเลยจะเป็นมะเร็งไหมครับตอนนี้อายุ14ปีน้องกังวลค่ะคุณหมอ
มีไข่ใบเดียว อันนี้ต้องไปตรวจนะคะว่าไข่อีกใบมันอยู่ตรงไหนมันฝ่อไปหรือมันอยู่ตรงไหนนะคะ
อืม คิดมากด้วยจะรักษายังไงดีครับมันต้องรักษาไหมแล้วต้องไปรักษาที่ไหนค่ะ
คือไข่ไม่ลงลูกอัณฑะนะคะ ก็เรียกว่า undescended testis ก็คือไข่ไม่ลงลูกอัณฑะ สาเหตุไม่ลงนี่มีหลายสาเหตุนะคะ เช่นว่ามันคือในวัยเด็กในท้องแม่เนี่ย34 36 สัปดาห์จะเริ่มมีไข่ลงแล้ว อันนี้ไม่ลงค้างอยู่ข้างบนนะคะ การค้างอยู่ข้างบนจะมีปัญหาอยู่2ประเด็น
อืม
ประเด็นที่1ก็คือ ก็ถ้าค้าง2ใบก็จะเป็นหมันนะคะ เพราะไข่เนี่ยหรือว่า testis เนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะสร้างตัวอสุจินะคะ และไข่จะอยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 37 องศา ก็ประมาณ 35 องศาเนี่ย ก็จะสร้างอสุจิได้ดี ถ้าอยู่ในช่องท้องคือ 37 องศาก็จะไม่สร้างอสุจิ ดังนั้นไข่ไม่ลงลูกอัณฑะเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการเป็นหมัน โดยเฉพาะไม่ลงสองข้าง
อืม
ไม่ลงหนึ่งข้างต้องไปตรวจดูเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีบุตรยากอยู่กินด้วยกันกับแฟนสม่ำเสมอและไม่ท้องภายใน1ปีอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องไปตรวจถ้ามีข้างเดียว ประเด็นที่2ก็คือไข่ ถ้ามันฝ่อหายไปก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่มันจะไปค้าง อยู่ในช่องท้องหรือว่าในขาหนีบ
อืม
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ต้องเอาออก เพราะว่ามันอาจจะเป็นเนื้องอกหรือเนื้อร้ายของลูกอัณฑะได้นะคะ ก็อันนี้ต้องไปพบแพทย์นะคะ และการตรวจปัจจุบันเนี่ย
อืม
เนื่องจากปัจจุบันมีอัลตราซาวด์ซึ่งไม่มีรังสีเอ็กซเรย์ แล้วก็เป็นเครื่องมือตรวจที่เห็นภาพ imaging ออกมาก็คือเห็นภาพเลย ก็ซาวดูเลยว่ามันอยู่ตรงไหน นะคะ ไม่เจ็บไม่ปวดก็ซาวดู แล้วก็ควรจะผ่าตัดเอาออกนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่อัณฑะที่มันไม่อยู่ใน ถุงอัณฑะนะคะ ส่วนน้องก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่ลูกอัณฑะ ไม่ได้ลงสองข้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงมีคำจำกัดความว่าทองแดง
อาค่ะ
นะคะ ก็คือตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ การที่ลูกอัณฑะไม่ลงนี่เป็นเรื่องธรรมชาติที่เจอกัน ก็เรียกว่าทองแดงนะมีคำจำกัดความ ก็สรุปว่าน้องไปพบศัลยแพทย์นะคะแล้วไปตรวจดูว่าไอ้ลูกอัณฑะเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหน
อืม
มันแอบตรงไหน หรือว่า
อา
มันค้างคายตรงไหนก็ผ่าตัดออกนะคะ ในกรณีที่อยู่ในช่องท้องหรือขาหนีบ
ค่ะ
แต่ถ้ามันหายไปฝ่อหายไปก็หรือมันมีขนาดเล็กจนทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มี อันนี้ก็ไปตรวจดูนะคะ แพทย์ก็จะให้คำแนะนำได้ค่ะ
อืม
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร